สวัสดีครับผมช่างเศษจากร้านเทมเ,เทปอเรนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงพปีนะครับก็ซ่อมเสียงสามตัวนะครับก็มีตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะที่มีอาการเสียของมอเตอร์เนี่ยนะครับที่เห็นนี่ก็คือเซนเซอร์เสียนะครับเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับเรามายกขากันดูนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้อง ICU นะครับ จากที่มีปัญหา,าแต่เรายกเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าคนไขอ้อาการหนักนะครับผมขอแค่ขึ้นแค่นิดเดียวแล้วกันนะครับากดใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเสก จากร้านเคมาโคเทคในนามบริษัททางวอนครับตอนนี้นะครับแายงานจากโรงพยาบาลกรุงพปปีอุดรครับแหมลิ้นพันกันจังเลยขอบคุณที่รับชมครับ